ครับสำบายดีครับ <coughs> คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับลำโพงนะครับ ติดรถไถนะครับนี่ครับลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนะครับต่อๆไปนะครับ ก็ฝากไว้นำนะครับนี่นะครับ เครื่องเสียงนะครับผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนี่นะครับ เครื่องเสียงกับประมาณนี้นะครับติดรถไถนะครับ ตรงรุ่นนะครับนี่นะครับ การติดตั้งขากะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับใส่น็อต นะครับจุดหนึ่งกะเจาะหูตัวนี้นะครับ ยิงเส้นนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกะ ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งกับ L5018 นะครับ ติดตั้งกับ L5018 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟนะครับ หกหลอดนะครับ กะเครื่องเสียงกะ ตัวนี้ราคาหลักพันนะครับ ราคาหลักพัน สั่งมานะครับ ในราคานะครับ 4,500นะครับ ราคา 4,500นะครับ 4,500 4,500ได้หยังแน่นะครับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกเสียงกลางนะครับสี่ดอกนะครับ แล้วก็ซีดีตัวหนึ่ง power ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เสียงแหลมนะครับ อีกสี่ดอกนะครับ บ่รวมนะครับบ่รวมตีนกับแก่นะครับบ่รวมตีนกับแก่แล้วก็ผ้านะครับ ตีนกับแก่คือผ้า กับผ้านี่มาใส่เอาเองนะครับผ้า มาให้สร้างแถวบ้านนะครับ เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเอา200นะครับ แล้วก็ส่วนตีนกับแก่นะครับ ส่วนตีนกับแก่นะครับซื้อมานะครับ เมตรละ 60 บาทนะครับซื้อมา 3 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วยไฟนะครับ ไฟเสียงกลาง เสียงแหลม นะครับซีดีนะครับกะ ลักษณะตู้กับประมาณนี้นะครับ ตรงรุ่นนะครับว่าสิเป็น คูโบต้านะครับ L 47 50 36หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับยันมานะครับ อิเซกินิวฮอลแลนด์นะครับ สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่า ตู้สามารถออกแบบนะครับ ตู้กับลักษณะตู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความกว้างก็ขึ้นอยู่กับ โครงหลังคานะครับ คือว่าผู้ใดสนใจก็ ลองสอบถามเบิ่งนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มาปั่น คลิปนี้ก็มาปั่นหน้านะครับ มาปั่นหน้า ปั้นแล้วๆพอดีปั้นแล้วๆมี พี่ๆนะครับ ใน เพิ่น คอมเมนต์ว่าอยากฟังเสียงอยาก นี่นะครับนี่นะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับนี่นะครับ นี่ครับการติดตั้งนะครับ สายดินกะเขาน้ำโค้งหลังคานะครับ ตัวนี้ สายบวกนะครับ สายขั้วบวกก็เดินมานี่นะครับ สายขั้วบวกก็มีสายไฟ สายขั้วบวกมาให้พร้อมนะครับ นี่ครับก็มาเรื่อยนะครับ ก็มาเขานะครับนี่นะครับ กลับมาเข้านี้เลยนะครับ กลับมาเข้ากับ ตูดไดสตาร์ทนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับติดตั้งไม่ยากนะครับสามารถติดตั้งเองนะครับสามารถติดตั้งเองได้นะครับ สายก็มีไม้พร้อมนะครับอุปกรณ์ครบนะครับบ่ได้หาซื้อเพิ่มเติมนะครับอุปกรณ์ ก็จะมีให้ได้หาซื้อแน่นะครับกระดูกงูนะครับนี่นะครับกันความร้อนนะครับซึ่งทางร้านบ่ได้แถมมาให้นะครับ ก็ซื้อเองนะครับตัวนี้ก็บ่กี่บาทนะครับเมตรละบ่กี่บาทนะครับกระดูกงู นี่นะครับบ่ฮู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์เพลงบ่นะครับ นี่นะครับก็ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวที่ เปิดให้ฟังนะครับนี่นะครับก็จะเป็น รถแห่นะครับ
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวไทยมาเจอ
เสียงก็สิประมาณนี้นะครับใช่ไหมก็
สาวยังละเมอไม่มีเงา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็
ล่องลอยแล้ว
ดังบ่แห้งปานไหนนะครับแต่ว่าก็
ใส่น้ำตา
พอฟังได้นะครับพอฟังแก้เมื่อยนะครับบ่ต้องบ่เน้นนะครับ
สวง
บ่เน้นดังแห้งนะครับ
หวังน้ำน้ำไอ
เน้นใส่งานได้นะครับ
หลวงแน่ไอนั้นไปได้แค่สาวไม่เดินมาเดินพวงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนาลิลวงไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่าไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่าเชิญเชิญเชิญ
เสียงก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ
โอ้ยตื่นเต้นหลายพี่น้อง
ฟัง แก้เมื่อยนะครับเวลาออกไปไถนานะครับอาจสิบ่ดังแห้งปานใดนะครับแต่ว่าก็พอฟังแก้เมื่อยได้นะครับ ครับ
พี่จ๋าสาวลำเปล่าเป็นวังลายกันนี้ให้มา
ระยะนะครับ ระยะ
การมาหอมมาบ้าง
10 เมตร10 เมตร15 เมตรฟังได้นะครับ
การก็เดียวสาย
นี่นะครับ10 เมตร15 เมตรก็ พอฟังนะครับ เสียงก็โอเคนะครับ ราคา 4,500นะครับพร้อมส่งนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้แบบนี้นะครับแบบนี้ เป๊ะเลยนะครับ 4,500นะครับ 4,500พร้อมส่งนะครับ 4,500พร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ชุดนี้นะครับผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยว ให้เพจทั้งที่ว่าผมสั่งไปนะครับเสียงก็สิประมาณนี้นะครับ
พี่จ๋าเลยให้พี่บางนี่บางหัวก็บัง
เสียงก็
เบาอะไร
บ่กระแทกแห้งนะครับนี่นะครับด้านหลัง
ของเก่าพอละกายก็ยังโทรหาบอกนี่ว่าเป็นรักเดือเสียละวันได้กันเงาต้องของแรงพอเสาให้
นี่ครับเสียงด้านหลังก็สิประมาณนี้นะครับ
คุณพี่ไปใส่ใจว่า
ก็ บ่มีเสียงเบสนะครับส่วนมากก็เป็นเสียงโมโนเสียงกลางนะครับ
เอา
ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ
ขัดของละขัดของแนวไหน
ก็
ขัดของละขัด
พอฟังนะครับบ่ดังแห้งแล้วก็บ่ดังคอยจนเกินไปนะครับก็ถือว่าพอฟังสำหรับ
ไอ้สายตา
ส่วนตัวนะครับก็แล้วแต่ผู้มักนะครับผู้มัก
สาย
อยากได้ดอกซับดอกเบสก็มีนะครับทางร้านเพิ่นก็มีให้นะครับคือว่าส่วนตัวผมมักซ้ำนี่นะครับบ่มัก แบบดังแห้งนะครับ
พี่วัง
บ่มักบูหวานะครับเอาแค่เน้นใส่งานนะครับเน้นใส่งานเน้นฟังได้นะครับเน้น
ความเก่า
ใส่งานเน้น
หาบอกไม่บอก
ฟังได้แค่ซ้ำนี้ก็เหลือๆนะครับสำหรับ
ให้โทร
ฟังแก้เมื่อยนะครับ
พี่ไปใส่
ก็สิประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ก็จะเป็นขาด
มาอยู่ลำ
นะครับซึ่งเดี๋ยวไทยลงไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับผู้ใดสนใจก็
ก็เล่นเผื่อนักการนักดนตรีได้มาเนี่ย
สอบถามได้นะครับ หรือว่าอยากเฮ็ดนะครับก็ สามารถแนะนำให้กันได้นะครับ คือว่าบ่หวงวิชานะครับ นี่นะครับ
โอ้ยน้อง กระถิน
ประมาณนี้นะครับ
อีกหนึ่งผลงานก่อนเล่านะคะ มันว่ามีว่าสิติดต่อเอาสนอง
เสียงก็สิประมาณนี้นะครับ
เมียกับหัวแล้วก็ได้นี่ แต่อยากหัวเนาะ
นี่ครับ เสียงก็สิประมาณนี้นะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ดีๆนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบ่ว่ากันนะครับ นี่นะครับ เสียงก็สิประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ
สนอมักใหญ่ แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา ลองลอย
ไฟนะครับ ไฟก็สามารถ
ลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้
ตัวนี้ไฟก็สามารถนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ไฟนะครับ ปิดเปิดได้นะครับ หรือว่าจะเล่นสลับ ออปชั่นนะครับ มีออปชั่นสลับ เป็นช้าเป็นเร็วเป็นกระพริบนะครับ แล้วแต่มักนะครับ ก็อยู่ ปุ่มกดก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ
ของสองเฮานัดกันมอน ทำอายสั่งอย่างดังมองอยู่
สิประมาณนี้นะครับจังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ มารีวิวนะครับลำโพงนะครับ ฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับพบพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวที่ถ่ายลงให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่าที่เป็น อิหยังต่างๆที่ได้ดัดแปลงขึ้นมาหรือว่าสร้างมาก็ดี รีวิวลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ